เคครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ailf ครับนะครับวันนี้เราจะมาเล่นในสมรภูมิอวกาศกันนะครับ
โอ้วันนี้เราจะมาเล่นสมรภูมิอวกาศกัน แต่ผมไม่ได้ชื่อ Ailf นะครับ อ๋อแบบนี้นี่เอง
อ๋อ ผมเป็น FC พี่ผมเป็น FC พี่เขาแล้วผมก็ติดตามช่องนี้อยู่บ่อย
โอเคครับ วันนี้เราจะไปเล่นเป็นสมรภูมิอวกาศ เชิญอีกคนนึงเขาไปไหนแล้วอะ
ๆ ก็ใครอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Ailf ครับด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วย
ผมไม่ได้ชื่อ Ailf ผมชื่ออาลีฟ
อ๋ออาลีพูดผิดขอโทษขอโทษ
ไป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 เราไปกันเลย กฎมีอยู่ว่าใครใส่ skin แพงที่สุดต้องเบรกเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจอ่ะเอาย้อนเวลาให้ก็ได้
เดี๋ยวเป็นฮันนี่บีเองฮันนี่บี
โอเคครั้งหน้าผมขอพี่เล่นอะไรวะแบ็คแจ็คได้ปะเห็นพี่เล่นแบ็คแจ็คแล้วก็ตึงดี
เฮ้ยนั่นพี่เล่นไปเล่นสมบทบาทอะดิ แล้วแบบมันต้องเติมไม่ใช่เหรอแบ็คแจ็คอะ
แบ็คแจ็คมันต้องอะไรวะเติม super pass ก็จริงแต่เมื่อก่อนมันเปิดให้ซื้อไง โอ้ย
เอาพี่เกาะผิดคน
เอาเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาแล้วพี่มาแล้วน้องอยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมอยู่นี่โอเคว้าว
น้องอยู่นี่ไง
เมื่อก่อนอะไรวะแบ็คแจ็คมันให้ซื้อไงแต่ตอนนี้มันให้เติมแล้วแบ็คแจ็คมันให้ซื้อได้นะต้องแลกอะไรชิ้นส่วนบทบาทอะแล้วก็เอาไปซื้อ
ก็นั่นแหละ พี่ไม่มี
อ้าวอะไรวะกดย้อนเลย
เฮ้ยน้องเก่ง
สวยสวยทำดีทำดี ผมก็มีช่อง YouTube ผมเหมือนกันไม่ค่อยทำคลิป supersus นาน
ช่องอะไรอ่ะเดี๋ยวติดตาม
เอาช่องผมชื่อว่าไททันคอกแมนไทยแลนด์ ชื่อช่องค่อนข้างยาว ชื่อช่องผมยาวนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่พิมพ์ไม่เป็น
อ๋อ และพี่เปิดเทอมยังผมเปิดแล้วนะ พี่เปิดเทอมปะ
เออ
ก็ผมก็ไม่อยากปิดเทอมผมไม่ใช่ผมก็ไม่อยากเปิดเทอมเลย อยากดูคลิปพี่
โอ้โห เยี่ยมยอดมากน้อง
โอเคไม่เป็นไรครับ ผมยินดี
ระวังแตกนะ ระวังแตกนะ
โอเคครับ ไม่เป็นไรพี่ผมมีอะไรวะ skill ย้อนเวลา
อันนี้คือน้องน้องกำลังลงคลิปอยู่เลยนะเนี่ย น้องน้องเหมือนเป็น MVP
อ้าว ลืมว่าผมลืม I'm so sorry เดี๋ยวผมลงใหม่ ขอโทษขอโทษ อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไป
โอ้โห ทางตันอีกละ ทางตันทางตันอยู่ไหนเนี่ยอีกคนนึง อันนี้ไงเจอละ โอ้โห แล้วเป็นซามูไรด้วย อ้าว เฮ้ยมันหนีอ่ะ เดี๋ยวผมสปรินตามไปแล้วพี่อ้าว
ไม่เป็นไร
สวยพี่เยี่ยม
ฮ่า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 
เยี่ยมมากพี่เยี่ยมเลยอ้าวมันไปไหนอ้าวโอเคเยี่ยม เชดโคตรตึงเลย
เอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
อ้าวเหรอ
มามามา เอาตัวอะไรไปดีอะ snipe ปะล้อหมอ
snipe โอไม่รู้สิ งั้นผมเอาไอ้นี่ด้วยละกันฮันนี่บี
เอาแล้วจะไปเกาะใคร มาน้องมาเกาะพี่
อ้าว
เฮ้ยน้อง
ย้อนเวลา
น้องมาเกาะพี่ เอา
ไม่ทันแล้วพี่ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซามูไรเล่นได้อยู่
ผมขั้นตอนแรกผมไปซ่อนปฏิกรณ์ก่อนดีกว่า อ้าวพี่ไปไหนอะ
ไม่
อ๋อนี่
เดินเดินเดินดูทาง
ระวัง เมื่อวานผมดูพี่เมื่อวานพี่เล่นอะไรวะแฟดแบงค์
แล้วน้องติดตามพี่ตลอดเลยนะเนี่ย
เออผมก็กดไลค์ให้แล้วผมก็กดไลค์ให้แล้ว
อีกคนนึงแตกไปแล้ว
อ้าวมันย้อนพี่มันย้อน
มันย้อนแล้ว มีคนแอบหรือเปล่าเนี่ยนี่
ย้อนเหมือนเรา เอาเลยพี่เยี่ยมเยี่ยม อันนี้ผมอยู่แล้วเทพเจ้าฉลามผมต้องเล่นให้ได้ไอ10แล้วผมก็จะได้หมวกกันน็อกมา
นั่นแหละ
อันนี้ยังไม่ได้
เป้าหมายของพี่เหมือนกัน ไปทางไหน
อันนี้ผมยังไม่ได้เลย
เฮ้ยมาทางนี้ดิมาทางนี้ดิ
เฮ้ยพี่ระวังพี่ระวัง
เฮ้ยทำไมอุ้ยโคตรแหลก
เออผมก็แหลกเหมือนกัน
มีใครแอบหรือเปล่า แต่ไม่นึงเราคูดาวโลก่อนเราคูดาวโล
โอเคงั้นพี่รอ skill ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยไปสู้
ใครอยากเล่นกับผมก็กดไลค์มาคนละ1ไลค์เลยนะครับทุกคน
ใช่อย่าลืมกดติดตามพี่อาลีด้วยนะครับ
เขาอยู่ไหนกันอ๋อคนเดิม
เฮ้ยนี่พี่
คนเดิมคนเดิม
พี่ระวังระวัง
คนเดิม
พี่ระวังพี่ระวัง
เอาคนไอ้นี่ยังไม่แตกอีกเหรอ
ไอ้สีดำเดี๋ยวพี่โอเคได้ละได้ละได้ละโอเคผมจัดการให้ละ
ฮ่าฮ่าเจ้า
จัดการสีดำให้แล้วแล้วก็ จบเกม
เอา MVP ไปเลยน้อง
MVP แน่นอนแน่นอน
ไปพี่ปิดคลิปเลยน้องปิดคลิปไปพี่ด้วย
โอเคได้ครับพี่ลงคลิปเลยนะรอดู
น้องเข้ามาน้องเข้ามา
ผมชอบแอปเทรดจาก Ailf มากลองมาหลายแอปแล้ว
เฮ้ยน้องอยู่ไหนนะ เชิญมาก่อน มาน้องปิดคลิปไปหน่อยเมื่อกี้เจอโฆษณา
นะครับอ้าว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่อาลีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆของทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้านะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊าย